ตอนนี้นะคะหัดทำโมจิจากเพื่อนๆ อันนี้ ไส้ฟักทอง ก็ทำเอง อันนี้เป็นแป้งข้าวโพดที่เราคั่วนะคะ แป้งโมจิโอเคมากๆเลยนะ ตอนนี้อุ่นๆนะคะ ลองทำดูนะคะ เลยไม่ได้ทำแบบเขาเรียกอะไร ไม่ได้ แบบถ่ายวิดีโอ เพราะว่าไม่รู้ว่าทำออกมาแล้วมันแบบ มันจะเป็นหรือเปล่า แต่พอดีว่าพอเราทำออกมาแล้วมันเป็น ไส้ก็เป็น ไส้ฟักทองค่ะที่เราทำ
Und jetzt kommt hier dieser Acosta auch im Rückspiegel von Luca Marini vorbei. Acosta und Marini klopfen an bei Alex Marquez. Schnellster Mann ist Marco Bezzecchi mit einer 1:59,7 schnellste Rennrunde. Der ist jetzt mal unter der 2 Minuten Schallmauer in Silverstone.
So, Attacke auf der Bremse, zieht's durch.
Acosta vorbei an Marini, noch Alex Marquez angreifen. Jetzt ist schon Acosta bei ihm vorbei. Viele, viele schöne Überholmanöver hier bei der MotoGP in Silverstone. Werden. Wer kann's ihm verdenken?
สูตรนี้ไม่ติดมือนะคะ
Gute Rennen wurden schon aufgrund dieses
แล้วก็ดูแล้วแบบนิ่มมากนะคะ ยืดด้วย ส่วนไส้ก็ครีมมี่มากๆเลย
Ich flieg, flieg, flug!
วันนี้ก็ทดลองทำโมจินะ ไส้บีก็ใช้ไส้ฟักทองนะคะ เพราะว่าบีมีฟักทองเยอะ บีก็กวนฟักทอง ใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่กะทิเอาไว้ หลังจากนั้นบีก็มาทดลองทำแป้งนะ ตอนที่ทำแป้งอะค่ะ บีก็ไม่ได้ทำวิดีโอ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะเป็นให้เราหรือเปล่าไง บีก็เลยนะคะไม่ได้ถ่ายวิดีโอ แป้งโมจิก็เป็นครั้งแรกที่บีหัดทำนะคะ บีก็เข้าไปดูใน YouTube เขาก็บอกว่าให้ใส่แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวโพด ใส่เกลือ ใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่นม หลังจากนั้นนะคะก็จะเอาไปกวนในกระทะ พอแป้งของเราสุกแล้วก็จะใส่เนยลงไป แล้วก็จะนวดนะคะ ให้เนยกับแป้งเขาเข้ากัน บีอ่ะเป็นประเภทแบบคนชอบทำอาหารนะคะ เวลาทำอะไรบีก็ไม่ค่อยได้ตวงไว้นะคะ บีก็จะทำไปเลย พอดูไปบีก็จะจำว่าเขาใส่อะไรบ้าง ส่วนส่วนประกอบนะคะ บีก็จะใส่ตามความรู้สึกของบีเลยนะคะ แต่ว่าครั้งแรกในการทำอ่ะมันออกมาดีมากเลย ส่วนครั้งหน้านะคะ เดี๋ยวบีจะทำวิดีโอนะ มาให้เพื่อนๆดูว่าบีใส่อะไรไปบ้าง ครั้งนี้นะคะบีก็ปั้นได้หลายลูกเลยนะ ปกติแล้วเขาก็จะใส่เป็นกระดาษข้างล่างนะคะ แต่เราไม่มีเราก็ adapt เอานะ บีมีซิลิโคนเยอะนะคะ บีก็เลยใส่ซองซิลิโคน แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปแช่ในตู้เย็นไว้ค่ะ ส่วนพนักงานชิมของเราก็คือแฟนนะคะ แฟนชิมไปแล้ว แฟนบอกว่ารสชาติอร่อยนะคะ ไส้ก็จะ creamy มากๆ ส่วนแป้งก็จะนิ่มค่ะ
คือ <laughs> โมจินะคะ
ทำโมจิเสร็จแล้วก็จะมาทำอาหารเย็นให้แฟนนะคะ วันนี้บีก็จะต้มมันฝรั่งแล้วก็จะย่างปลาค่ะ บีก็เอามันฝรั่งที่บีปลูกเองนะคะ เอามา2ลูก เอามาปอกเปลือกทำความสะอาด แล้วก็ล้างให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอามาหั่นเป็นชิ้นที่มันไม่ใหญ่มาก เพราะว่าเวลาต้มนะคะ มันก็จะได้สุกเร็ว ในระหว่างที่บีต้มมันฝรั่งบีก็จะมาจัดการปลาของบี ปลานี้บีซื้อมาจากลีเดิลนะคะ ซื้อมาเป็นแพ็คนะ แพ็คหนึ่งมี 900 กรัม อยู่ที่ 7 ยูโร แล้วก็มีหลายชิ้นค่ะ เนื้อปลาเขาเป็นเนื้อปลาคล้ายๆเนื้อปลานิลเนาะ เขาจะไม่มีความมันนะคะ เราก็จะเอาทิชชู่ค่ะ ซับน้ำออกจากปลาให้ได้มากที่สุด หลังจากนั้นค่ะ บีก็จะโรยเกลือโรยพริกไทยโรยรสดีนะคะ แล้วก็โรยแป้ง บีก็จะทำสองข้างเลยนะคะ ให้เขาเหมือนกัน การที่เราโรยแป้งเวลาที่เราย่างปลานะคะ มันจะทำให้เนื้อปลาของเราอ่ะเป็นชิ้นเป็นอัน มันจะไม่แตก แล้วบีก็จะใส่สมุนไพรไปด้วย สมุนไพรก็จะมีไมออรัน แล้วก็โรสแมรี่เพื่อดับกลิ่นคาวของปลา บีก็จะต้มมันฝรั่งนะคะ ให้สุกก่อน หลังจากนั้นค่ะ บีก็จะไปย่างปลา เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราต้มมันฝรั่งเราก็ย่างปลาไปด้วยนะคะ ปลาสุกแล้วแต่มันฝรั่งยังไม่สุก เวลาที่เสิร์ฟบีก็จะเสิร์ฟร้อนๆนะคะ เพราะฉะนั้นบีก็จะต้มมันฝรั่งให้สุกก่อน พอมันฝรั่งของเราสุกค่ะ บีก็จะเอาน้ำมันใส่ลงไปในกระทะนิดนึงนะคะ แล้วก็จะเอาปลาลงไปย่าง เวลาที่บีย่างปลาบีก็ใช้ไฟไม่แรงมากนะคะ ใช้ไฟปานกลางค่ะ บีก็จะย่างปลานะคะ ให้สีเหลืองสวยแบบนี้เลย ข้างหนึ่งนะคะ สีเหลืองสวยแล้ว เราก็จะเอาสมุนไพร มีโรสแมรี่ แล้วก็ไมออรันนะคะ แล้วบีก็จะใส่เนยลงไปด้วยค่ะ หลังจากนั้นบีก็จะเอาฝาปิดนะคะ เพื่ออบเขาให้ปลาของเราอะค่ะ มีกลิ่นหอม มันฝรั่งที่ต้มเสร็จแล้วนะคะ เราก็เทน้ำออก แล้วก็เอาน้ำมันสลัดใส่ลงไป ใส่พริกไทย ใส่เกลือนะคะ แล้วก็เพิ่มความสวยงามด้วยชนิดล็อกนะคะ หรือว่าต้นหอม คนที่ยุโรปนะคะ เวลาที่เขากินอาหารประเภทปลาหรือว่าอาหารประเภทซีฟู้ด เขาก็จะกินคู่กันกับมะนาวค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ บีเสิร์ฟอาหารประเภทปลา ก็จะมีไวน์ขาวนะคะ เสิร์ฟคู่กัน สำหรับคลิปวิดีโอนี้บีก็ต้องขอตัวไปก่อน ขอบคุณทุกคนมากๆที่แวะเข้ามาให้กำลังใจ ถ้าชอบวิดีโอของบีก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วจ้า สวัสดี Auf Wiedersehen ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดี Auf Wiedersehen.